ช่วงสรรหามาเล่าในวันนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมค่ะมารู้จักกันในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะ เป็นนโยบายการพัฒนาระบบบริการสุขภาพ หรือว่าหมอใกล้ตัวนั่นเองค่ะเดี๋ยววันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยนะคะ กับท่านมนชัยวิวัฒนาถนายกอบจพิษณุโลกค่ะ ท่านสนธยาจิตรำพึง ผู้อำนวยการกองสาธารณสุข คุณสุเทพนะคะ เรือนคำผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ่อทอง และคุณจิรวรรณชลประทิน แพทย์แผนไทยชำนาญการค่ะ ซึ่งทั้งสี่ท่านอยู่กับเราณตอนนี้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ สัวัสดี
บสวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับ
ค่ะ ท่านนายกคะก่อนอื่นค่ะ
อา
อยากจะสอบถามท่านนายกเลยค่ะ ว่าในส่วนของนโยบายหมอใกล้ตัวของเราค่ะ คืออะไรคะเล่าให้คุณผู้ชมฟังได้เลยค่ะ
ซึ่ง สืบเนื่องมาจากอบจพิษณุโลกได้รับถ่ายโอนภารกิจ
ค่ะ
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล จาก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เราถ่ายโอนมา สี่สิบเจ็ด แห่งในจังหวัดพิษณุโลก
อืม
ค่ะ
ซึ่งหนึ่งในนั้นเรามี นโยบาย เกี่ยวกับดูแลประชาชน
ครับ
อย่างใกล้ชิดนั่นคือหมอใกล้ตัว
อืม
อ่
อา
นะครับ
าค่ะ
เขาเขาบอกประชาชนเนี่ยหรือคน พี่น้องประชาชนเนี่ยถ้ามีความรู้สึกว่ามีอะไรที่ปรึกษาหารือหมอได้ รวดเร็วทันทีเนี่ยมันก็สามารถทำให้อุ่นใจเนาะ
ครับ
ใช่ค่ะ
นะครับสิ่งเหล่านี้เราก็เป็นนโยบายที่เราจะต้องดำเนินการ โดยเฉพาะยิ่งในรพสตของเราจะพัฒนาในด้านต่างๆนะครับ ในเรื่องของความเป็น smart รพสต smart นี่ไม่ใช่หมายถึงว่าเอาเทคโนโลยีมาใช้นะ
อา สมาร์ตยังไงครับ?
smart อาจจะเป็นคนที่บริการที่มีอะไรจิตวิญญาณหรือว่า Public Mind
อาด้วยใจ อ
อ่า
นะ
า
ค่ะ
นั่นก็คือ
Service Mind
สวิต
smart
ครับ
ไม
service mind
ค่ะ
นะครับหรือว่าแม้แต่การทำให้เกิดความรวดเร็วในการ
อืม
บริการพี่น้องประชาชน
ครับ
การจัดคิวหรือการนัดหมอ
อาลดการรอคอยครับ
อ่าค่ะก็คือ
นะครับ การวางระบบที่ดี
ใช่พี่น้องประชาชนก็ไม่ต้องไปแออัดในโรงพยาบาล
ครับ อืม
ไม่ต้องไปรอคอยการบริการแบบนานๆด้วยค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็ในส่วนนี้ค่ะเราทราบว่าเมื่อเร็วๆนี้นะคะ
อืม
เราได้มีการรับรางวัลนะคะ
ครับ
ระดับเขตและก็จังหวัดมาเป็นรางวัลอะไรบ้างคะในส่วนนี้เชิญทางผอ.กองสาธารณสุขได้เลยค่ะ
อา ทาง ผอ. กองสาธารณสุขครับ
ครับในส่วนของอบจพิษณุโลกนะครับ ปีนี้เราได้รับรางวัล พื้นที่ดีเด่นแห่งชาตินะ
ครับ
ค่ะ
ครับระดับเขต ซึ่งเป็นพื้นที่ประเภทรพสตนะครับ ก็รพสตที่ได้รับรางวัลก็คือรพสตบ่อทองนะครับ
ครับ
อยู่ในอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่เป็นตัวอย่างในเรื่องของการใช้การแพทย์แผนไทยในเรื่องของการ
ครับ
ให้เรื่องการ ฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายของผู้ป่วยนะครับในเรื่องของการรักษาเบื้องต้นโดยการใช้สมุนไพรนำนะครับ
ครับ อืม อืม
ส่วนรางวัลอีกรางวัลหนึ่งจะเป็นเรื่องของ นวัตกรรมซึ่ง สร้างโดยงานแพทย์แผนไทยของรพสตบ่อทองเป็นนวัตกรรมแผ่นแปะแก้ปวดนะครับ
ครับ ครับ
อาค่ะ
ซึ่งได้รับรางวัลระดับจังหวัดของพิษณุโลกเราครับ
อืมก็คือนวัตกรรมแผ่นแปะแก้ปวด ทีนี้อยากรู้เลยว่านวัตกรรมอันเนี้ยมันมีความน่าภาคภูมิใจนะครับของจังหวัดพิษณุโลกนะ
ค่ะ อาเพราะต้องบอกเลยนะคะว่า
ยังไงใช่
วัยแบบนี้ก็คือปวดมากเลยค่ะปวดหลังปวดขาอะไรแบบนี้คือน่าสนใจมากเลยในตัวของนวัตนวัตกรรมแผ่นแปะแก้ปวดนั่นเองนะคะ
ปวดแล้ว อ่า อ่านวัตกรรมอันนี้ครับช่วยเรายังไงบ้างครับอ่าเชิญทางแพทย์แผนไทยครับอ่าลองแนะนำได้เลยครับ
แนะนำก่อน
อ่า
ให้หนูก่อนใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะนวัตกรรมแผ่นแปะแก้ปวดนี้นะคะก็เป็นการพัฒนามาจากยาพอกเข่าแบบเดิมที่ใช้
ครับ อืม
ค่ะ
อยู่นะคะจากเดิมเนี่ยใช้เป็นสมุนไพรแบบสด
อืม
นะคะเป็นการตำพอกนะคะซึ่งยุ่งยากมันจะหกเลอะเทอะนะคะแล้วก็ผู้ป่วยเนี่ยขยับตัวไม่ได้เปลี่ยนอิริยาบถไม่ได้นะก็เลยมาสู่การพัฒนาเป็นแผ่นแปะแก้ปวดแบบนี้ขึ้นมานะคะ
อ่า ครับ อ่า
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ซึ่งในส่วนนี้ค่ะการดำเนินงานของโรงพยาบาลสตของเราค่ะท่านว่าในส่วนนี้ค่ะที่เรามีการได้รับรางวัลอันเป็นที่น่าภูมิใจมากๆเลยค่ะเรามีการบริการแบบของประชาชนแบบเช่นนี้ค่ะเป็นมาอย่างไรบ้างคะ
ครับ
ครับส่วนในรพสตบ่อทองนะครับเราบริการแพทย์แผนไทยเรามีบริการทั้งเชิงรุกและเชิงรับนะครับในสาขาแพทย์แผนไทยที่เราดำเนินการก็จะมีเรื่องของเวชกรรมไทยเรื่องของเภสัชกรรมไทย
ค่ะ ค่ะ อาค่ะ
เรื่องของผดุงครรภ์ไทยและก็นวดไทย
ค่ะ
และเรามุ่งเน้นไปที่ชุมชนนะครับด้วยนโยบายของท่านนายกครับ
ค่ะ
ครับ
เรื่องของหมอใกล้ตัวเรื่องชุมชนของเราประชาชนส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุดังนั้นเราก็ต้องหมอเราไปบริการในชุมชนครับจากการบริการในชุมชนเนี่ยแล้วก็เราต้องทำงานร่วมกับเครือข่ายด้วยนะครับเรื่องของพี่น้องอสมกำนันผู้ใหญ่บ้านถึงแม้กระทั่งวัดและโรงเรียนซึ่งกระบวนการเหล่านี้เราเข้าได้กับเกณฑ์การประกวดของกรมการแพทย์แผนไทยปี
ค่ะ เข้าไปหาใช่ค่ะ อาค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
อ๋อ
เราจึงส่งตัวเองเข้ารับการประกวดครับก็ได้รางวัลมาครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะในส่วนนี้ค่ะอย่างที่ทางท่านผอบอกว่าเราได้มีการบูรณาการใช่ไหมคะร่วมกับทั้งไม่ว่าจะอสมหรือว่าทางวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามีการลงไปให้ความรู้เขาเบื้องต้นอย่างไรก่อนบ้างคะ
ครับก็ในเรื่องของการดูแลสุขภาพก็จะมีทั้งการส่งเสริมสุขภาพการรักษาพยาบาลการป้องกันควบคุมโรคและที่สุดก็คือเรื่องของการฟื้นฟูสมรรถภาพ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
จากการทำงานเชิงรุกในชุมชนเราเห็นปัญหาของประชาชนกลุ่มวัยทำงานกลุ่มผู้สูงอายุมีอาการปวดกล้ามเนื้อปวดข้อปวดเข่าอย่างเงี้ยครับก็เป็นที่มาที่ไปของ
ครับ ครับ
นวัตกรรมแผ่นแปะแก้ปวดครับ
อืม ใช่ครับผมอ่าต้องถามท่านนายกก่อนว่าผลตอบรับของพี่น้องประชาชนที่ได้เข้าถึงในเรื่องของนโยบายหมอใกล้ตัวผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ
ก็เป็นที่แน่นอนว่าเราเองเนี่ย สร้างแนวคิดว่าทำยังไงให้พี่น้องประชาชนรู้สึกอุ่นใจเรื่องของหมอใกล้
อา
ค่ะ
ตัว
ครับ
นะครับ เราก็พยายามเสริมในสิ่งที่เราทำได้อย่างเช่นเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ อาจจะมีการปรึกษาหมอทาง telemedicine
อา
หรือทำ smart รพสตอย่างที่
ครับ
ค่ะ
เล่าไปแล้วนะครับเพราะว่าการบริการประชาชนเนี่ยถ้าเขามาแล้วประทับใจอุ่นใจเนี่ยเขาจะมีความสุขและคุณภาพชีวิตเขาก็จะดี
อ
อืมค่ะ
นะครับอีกทั้งนะครับเรื่องแผ่นแปะแก้ปวดเนี่ยก็จะช่วย
า ครับ
ทำให้ผู้สูงอายุก็ดีหรือว่าผู้ที่ได้รับการบาดเจ็บจากทางข้อเข่าอะไรต่างๆเนี่ย ก็จะได้ ใช้ชีวิตได้อย่างปกติขึ้น
ครับ
อืม
นะครับเป็นการบรรเทาครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยดูแล้วจากเอามาจาก ภูมิปัญญา
ค่ะ
อา
ที่มีอยู่ในพื้นที่
อา ค่ะ
นะครับอย่างเช่นพวกสมุนไพรต่างๆที่เห็นอยู่
ครับ
นะครับผสมผสมผสมกันแล้วก็มาสามารถใช้บรรเทา
ค่ะ
ในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ นะครับซึ่งทำให้พี่น้องประชาชนพออกพอใจอันนี้คือหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัด
อา ครับ อา
ค่ะ ซึ่งในส่วนนี้ค่ะ นี่เลยนะคะ ที่นำมาโชว์กับเราในวันนี้นะคะเป็นเรียกว่าเป็นแผ่นแปะแก้ปวดนั่นเองค่ะ
ครับ
อยากจะให้แนะนำหน่อยค่ะว่าเราได้มีการนำสมุนไพรอะไรที่นำมาใช้ในแผ่นแปะแก้ปวดนี้บ้างค่ะใช่
อา แล้วก็ใช้ยังไง อ
อ๋อ
ค่ะเชิญแนะนำได้เลยค่ะ
า น้องมิ้นอาจจะลองแบบว่าลองแปะเลยนะน้องมิ้
อ๋อ
<laughs> ได้
น
ได้เลยค่ะ
เลยค่ะ
อ่าในตำรับนี้นะคะจะเป็นสมุนไพรที่หาได้ง่ายๆในครัวเรือนนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็มีอย่างหลักๆก็คือเก้าชนิดนะคะ
อืมค่ะ
ก็จะมีพวกไพลนะคะขมิ้นขิงข่ากระชายมะกรูดนะคะพริกไทยดีปลีกระบูนเอาสมุนไพรพวกนี้นะคะมาตำหรือบดรวมกันแล้วก็ไปหมักกับแอลกอฮอล์ไว้อย่างน้อยสิบห้าถึงสามสิบ
ค่ะ
วันนะคะเสร็จแล้วเราจะได้น้ำสมุนไพรออกมา ตอนเราจะใช้ก็ใช้แผ่นก๊อซหรือสำลีนะคะชุบน้ำสมุนไพรนั้นมาแปะบริเวณที่กล้ามเนื้อหรือข้อที่มีอาการปวดค่ะทิ้งไว้
ค่ะ ค่ะ
สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีแล้วก็ล้างน้ำออกค่ะก็จะช่วยบรรเทาอาการปวดได้ค่ะ
อา
อืม
ค่ะ แล้วก็ในส่วนนี้ค่ะ พี่น้องประชาชนในพื้นที่ของเราสามารถเข้าไปใช้บริการได้อย่างไรบ้างคะ ต้องมีขั้นตอนอะไรยังไงหรือเปล่าคะ
อาขั้นตอน
อ๋อขั้นตอนการรับบริการก็เป็นการรับบริการได้ปกติได้ได้ที่รพสตตามสิทธิ์ของผู้ป่วยนะคะส่วนใหญ่จะเป็นสิทธิ์บัตรทองถ้าเป็นสิทธิ์บัตร
ค่ะ
ครับ
ทองก็คือบริการฟรีนะคะ
อ
อา
ทั้งในพื้นที่ทั้งในรพสตเองแล้วก็ในชุมชนด้วยเราจะมีบริการเชิงรุกไปให้บริการทุกๆเดือนนะคะในแต่ละหมู่ค่ะ
า ครับ ต้องจองคิวล่วงหน้าไหมครับ หรือว่าสามารถ walk in ไปได้เลยครับผม
อ่า walk in ได้จองคิวก็ดีค่ะ <laughs> จะได้จัดลำดับได้ค่ะ
อาจองคิวก็ดีครับ
ค่ะ ซึ่งแผ่นแปะแก้ปวดนี้เราสามารถใช้ได้ทุกวัยเลยไหมคะ หรือว่ามีข้อจำกัดอะไรหรือเปล่าคะ
อ่า ไม่มีข้อจำกัดค่ะอ๋อแต่ก็จะมีข้อระวังนิดนึงนะสำหรับผู้ที่มีอาการ
อาๆค่ะ
ข้อเข่าอักเสบอักเสบก็คือมีการปวดบวมแดงร้อนนะคะในยานี้จะเป็นตำรับยาที่มีฤทธิ์ร้อนจะไม่เหมาะกับช่วงที่มีอาการอักเสบ
อื
นะคะ
อ๋อ
ม
จะเป็นเหมาะกับพวกที่เป็นปวดเรื้อรังค่ะ
ค่ะ
ครับ
อืม ค่ะ ซึ่งก่อนที่ อ่าพี่น้องประชาชนของเราเนี่ยค่ะจะเข้าไปใช้บริการก็จะมีการตรวจสุขภาพเบื้องต้นก่อนให้
อืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถูกไหมคะเหมือนกับว่ามีความเสี่ยงอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่มีการตรวจคัดกรองก่อนค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็แอบถามค่ะมีค่าใช้จ่ายในการที่จะเข้าไปใช้บริการไหมคะ
อา
ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
อือหือค่ะแบบนี้ก็คือบอกเลยว่าไม่มีค่าใช้จ่ายไปใช้ตามสิทธิ์ของตนเองที่เรา
ครับ
ค่ะ
มีอยู่นะคะแล้วก็เพื่อไปในการเรื่องของการเป็นหมอ
ใช่ค่ะ
อืม
ใกล้ตัวเลยไม่ต้องเดินทางไปถึงโรงพยาบาลนะคะหากมีการอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อก็สามารถเข้าไปใช้บริการได้เลยค่ะ
อา ครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าประชาชนเนี่ยสนใจอยากที่จะแบบว่าลองทำด้วยตัวเองอะ แต่ว่าอาจจะยังแบบ เอ๊ะ ไม่รู้ทำอย่างนู้นอย่างนี้
อ่าค่ะ
สามารถเข้าไปติดต่อเพื่อให้ทาง รพสต. เนี่ยเป็นคนแบบอาจจะช่วยสอนวิธีการทำได้ไหม
อ่า
ครับ
อ๋อ ได้ค่ะ จริงๆแล้วก็เวลาไปลงชุมชนก็จะมีสอนทุกครั้งเลยว่ามีอะไรบ้าง
อา มีสอนครับ
ใช่
ใส่อะไรบ้าง
ค่ะ
แล้วก็มีผู้สูงอายุบางท่านนะคะ เพราะว่าเขาปวดเป็นประจำก็เลยเอาไปทำใช้เองที่บ้านด้วยค่ะ
อา
อืมค่ะ
เพราะมันง่ายค่ะ หาได้ในในครัวเรือนเราเองเลย
อืม
อืมใช่ค่ะเพราะต้องบอกเลยว่าเป็นพืชสมุนไพรโบราณที่เรารู้จักกันอยู่แล้วและแต่ละชนิดเนี่ยก็คือมีคุณสมบัติพิเศษอยู่
ค่ะ
อา เฉพาะตัว
แล้วในการ
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ในการป้องกันโรคต่างๆนะคะสรรพคุณเนี่ยก็คือเราสามารถทำเองได้ง่ายๆที่บ้านด้วย
นี่นี่เลย นี่เขากำลังแหมลงไปสอนในพื้นที่ในชุมชนนะ
อา
อา
ค่ะเป็นการให้ความรู้นะคะกับพี่น้องในชุมชนด้วยค่ะในส่วนนี้ค่ะอยากทราบถึงในการเข้ามาใช้บริการค่ะว่ามีจำนวนเยอะมากไหมคะในการที่เข้ามา
ครับ อืม อา
รับการใช้บริการของคลินิกของที่เป็นแบบหมอใกล้ตัวของเราอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะ ก็ตามศักยภาพนะคะ วันหนึ่งก็จะรับได้อ่าไม่เกิน สิบห้า สิบห้ารายนะคะถ้าถ้าในระบบ
ไม่เกินสิบห้ารายต่อต่อหนึ่ง รพสต. เหรอครับ
อ่าเพราะว่าก็จะมีหมออยู่สามคน มีแพทย์แผนไทยหนึ่งคน
อา
มีผู้ช่วยสองคน ก็จะได้
ครับ
อ่าหมอหนึ่งคน ได้คนไข้ห้าค่ะ ได้ได้เท่านั้นตามมาตรฐาน
อืม ครับผม อย่าง อย่างในพื้นที่อย่างที่เราได้ทราบมาเบื้องต้นว่ามี สี่สิบ กว่าแห่งของ รพสต. แต่ว่าใน สี่สิบ กว่าแห่งนะครับ เรามีศูนย์บริการทางแพทย์แผนไทยเนี่ย มีประมาณกี่แห่งครับ
เชิญท่านท่านผอ
ครับ
ครับตอนนี้มีที่มีแพทย์แผนไทยอยู่ก็มีสี่แห่งครับ
ได้เลยค่ะ
สี่แห่งครับ
ที่มีแต่ว่าจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นนวดแผนไทยเป็นหลัก
อา
ครับลักษณะนวดครับ
ครับผม
แต่อันนี้เป็นสาขาที่ใช้สมุนไพรในเรื่องของการบรรเทาอาการ
อันนี้คือนำร่องเลยนำร่องเลย
ครับ
แล้วทีนี้วันและเวลาในการให้บริการครับผมเราอาจจะแบบเปิดจันทร์ถึงศุกร์
ค่ะ
หรือว่าการให้บริการเนี่ยคือมีเสาร์อาทิตย์ด้วยครับผม
ในส่วนของรพสตบ่อทองนะครับ
ครับ
แล้วก็จันทร์ถึงศุกร์ครับ
อาจันทร์ถึงศุกร์
และก็จะมี บางวันที่ลงไปในชุมชนด้วยครับ
อืม ครับ
ส่วนเสาร์อาทิตย์เราไม่ได้ให้บริการครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะท่านผอคะอย่างในส่วนของทางโรงพยาบาลสตแล้วค่ะเรามีการให้บริการพี่น้องประชาชนในเรื่องอื่นๆอีกไหมคะมีการบริการอะไรบ้างคะ
อืม
ครับ การ ด้านของการส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคในชุมชน
ค่ะ
แล้วก็การรักษาพยาบาลการฟื้นฟูนะครับ
ค่ะ
ก็ดูทุกกลุ่มวัยครับ ตั้งแต่อยู่ในครรภ์
ค่ะ
วัยเด็ก วัยเรียน วัยรุ่น วัยทำงาน วัยผู้สูงอายุ จนถึงติดบ้านติดเตียงนะครับ ที่ต้องเข้าไปเยี่ยมถึงชุมชนครับ
ค่ะซึ่งก็ต้องบอกเลยนะคะว่าสมัยปัจจุบันนี้ค่ะหากเรานำพืชสมุนไพรเนี่ยมาใช้ในการดูแลสุขภาพตนเองเนี่ยก็คือ
อืม ครับ
ปราศจากสารเคมีสารพิษต่างๆด้วยนะคะ
อืม
ก็คือเป็นการส่งเสริมสุขภาพจากภายในของตนเองด้วย
คือคือดูเป็นเรื่องใกล้ตัวไปเลยนะ พวกนี้ไม่ว่าจะเป็นอาหมออะที่ให้บริการเราแบบใกล้ตัวแบบใกล้ชิดเลยนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเชิงรุกกับเชิงรับที่ทางอบจนะครับได้มีการเรียกว่าส่งต่อความสุขตรงนี้ให้
ค่ะ
อีกอันนึงเลยในเรื่องของการบางทีเนี่ยใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะ บางทีมีการแบบว่าอ่ะประสานอ่ะอย่างที่ท่านนายกได้บอกว่ามีเรื่องของ telemedicine นะครับด้วยอะไรเงี้ยอ่ะเป็นการลดที่แบบว่าไม่ต้องเดินทางไปลดการรอคอย อันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์พี่น้องประชาชนจริงๆนะครับ
ค่ะ ท่านนายกคะอยากให้ท่านนายกค่ะฝากถึงการในเรื่องของการพัฒนา
อืม ครับ
ทางการแพทย์ค่ะ ต่อไปในอนาคตอะค่ะว่าโรงพยาบาลสตในวันข้างหน้าเราเนี่ยจะมีการบริการหรือว่าอย่างไรกันบ้างคะ
ซึ่งโรงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุกแห่งที่สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกนะเราก็พยายามพัฒนาในมิติต่างๆแต่เน้นในเรื่องของการรักษาแบบปฐมภูมิ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่า ทุติยภูมินั้นต้องไปโรงพยาบาลใหญ่โรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาลประจำศูนย์หรือโรงพยาบาลจังหวัด
ค่ะ
อืม
แต่เราจะส่งเสริมป้องกัน นะครับให้ความรู้เรื่องการป้องกันโรค
ครับ
อย่างเช่น เอ็น ซี ดี อะไรต่างๆเนี่ยหรือโรค
อา
ป่วยเรื้อรังที่ไม่ติดต่อ
ครับ
ค่ะ
นะครับเบาหวานความดันหัวใจอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเราก็ต้องให้ให้ความรู้กับประชาชนให้มากที่สุด
อา ป้องกันค้รับ
ป องกันอย่างไรออกกำลังกายอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเพื่อที่จะทำให้ลดการค่าใช้จ่ายปลายทางนั่นคือต้องเอายามารักษาเขา
อืม
ค่ะ
นะครับถ้าเรารู้จักการป้องกันที่ดีส่งเสริมให้ชาวบ้านตระหนักถึงสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้
ครับ
พี่น้องประชาชนโดยภาพรวมเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นดังนั้นเองก็ขอเชิญชวนนะครับ
ค่ะ
ครับ
มาใช้บริการที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุกแห่งและเชื่อฟังคำแนะนำของผอรพสตหรือว่าแพทย์แผนไทยแพทย์แผนหรือว่าเจ้าที่สาธารณสุขที่ไป
ครับ
ค่ะ
บริการให้กับทุกท่านในชุมชนครับ
ได้ค่ะขอขอเชิญทางผอค่ะเชิญ
เชิญผอครับ
ครับด้วย
ชวนนะคะมาในเรื่องของการนโยบายพัฒนาสุขภาพค่ะ
ครับในในเรื่องของหมอใกล้ตัวเนี่ยก็เป็นความท้าทายที่เราจะต้องเน้นเรื่องเชิงรุกเป็นหลักเป็นหลักนะครับก็คือเรามีเจ้าหน้าที่รพสตในแต่ละแห่งเนี่ยในอนาคตเราจะมีการส่งเสริมการใช้เชิงรุกเนี่ยเป็นหลักแล้วก็ไปดูแลถึงบ้านนะครับไปดูแลวิเคราะห์ปัญหาเข้าใจเข้าถึงพัฒนานะครับแล้วก็ในส่วนของการพัฒนารพสตก็จะจะใช้เทคโนโลยีหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆเพิ่มเพิ่มเติมเข้าไปนะครับพัฒนาอื่นๆโครงสร้างอาคารสถานที่นะครับรวมถึงพัฒนาเรื่องบุคลากรด้วยนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการเน้นเชิงรุกในอนาคตครับ
ค่ะ เชิญผอได้เลยค่ะเชิญชวน
ครับในส่วนของรพสตก็ต้องให้ความมั่นใจ กับประชาชนนะครับว่าเราจะบริการในเรื่องของส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคในชุมชนนะครับเพื่อสุขภาพของคนในชุมชน ครับ
ค่ะก็เชิญชวนได้เลยค่ะให้พี่น้องประชาชนมาใช้บริการหมอใกล้ตัวของเราเชิญชวนได้เลยค่ะ
ค่ะก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนนะคะเจ็บป่วยคราใดคิดถึงสมุนไพรก่อนไปหาหมอนะคะ
อาค่ะ
ดูแลตนเองเบื้องต้นก่อนด้วยสมุนไพรใกล้ตัวนะคะแล้วก็จะได้ลดการรอคอยลดการแออัดที่โรงพยาบาลค่ะ
ค่ะซึ่งต้องบอกเลยนะคะวันนี้เนี่ยถือว่าเราได้รับความรู้กันเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะว่าเรามีนโยบายในเรื่องของการเข้าถึงบริการสาธารณสุขการเข้าถึงในเรื่องของการดูแลสุขภาพเนี่ยได้อย่างใกล้ตัวเลยไม่ต้องเดินทางไปไกลบางทีเนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ยอยู่ห่างไกลพื้นที่โรงพยาบาลเพียงแค่เราเนี่ยเดินทางไปที่โรงพยาบาลสตนะคะก็สามารถเข้าถึงบริการสาธารณสุขได้อย่างง่ายดายด้วยค่ะแล้วก็เป็นการนำพืชสมุนไพรที่มีอยู่แล้วนะคะเป็นพืชสมุนไพรในบ้านพืชสมุนไพรในครัวเรือนก็สามารถนำมาเพื่อบรรเทาอาการแก้ปวดได้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะทั้งสี่ท่านอย่างมากเลยค่ะที่มาให้ข้อมูลนะคะในเรื่องของนโยบายนะคะของการส่งเสริมสุขภาพบริการสุขภาพหรือว่าหมอใกล้ตัวในวันนี้ให้เราได้ทราบกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการห้องนั่งเล่าค่ะเราทั้งหกท่านนะคะก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะแล้วก็ขอฝากติดตามรายการห้องนั่งเล่าในวันพรุ่งนี้จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันบ้างสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อืม ครับ อืม อืม ครับ ใกล้ตัวจริงๆ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ
ที่มองเรา